บอกว่าเดี๋ยวจะมีของมาแจกจาก ซี พี เขาก็ดีใจกันค่ะ ให้ผู้ป่วยโควิดก่อนค่ะ และที่เหลือก็จะแจกให้กับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ไปช่วยดูแลมีความสุขอย่างมากเลยค่ะ
ดีใจมากครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับที่ช่วยเหลือดูแลตัวเองการ์ดอย่าตกนะครับ
พี่น้องประชาชนฝากขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานที่เอาเข้าไปความช่วยเหลือไปเยียวยา แสดงให้เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนไทยของสถานประกอบการที่ยังมีกำลังมีศักยภาพที่พอจะช่วยเหลือสังคมได้
จากสถานการณ์โควิดที่ยืดเยื้อส่งผลทำให้หลายคนเดือดร้อนจากการตกงาน ขาดรายได้ และมีบางส่วนต้องกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เครือ ซี พี และ CPF จึงผนึกกำลังกับพันธมิตรกว่า หนึ่งร้อย องค์กร ส่งอาหารเสิร์ฟตรงถึงบ้าน ช่วยลดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อจากการออกมาซื้อหาอาหาร และช่วยให้คนในชุมชนปลอดภัยมากขึ้น กรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตมีนบุรี ซี พี และ CPF ร่วมกันมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทาน หน้ากากอนามัย เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟ และขนม ภายใต้โครงการ ครัวปันอิ่ม ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระและบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนตามชุมชนต่างๆ ในเขตมีนบุรี โดยมีคุณไพโรจน์จันทรอด ผู้อำนวยการเขต พร้อมด้วยคุณธีรยุทธ์พัชรมณีปกรณ์และคุณพานินีนันทพานิช รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส CPF เป็นผู้แทนมอบให้กับผู้นำชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะและชุมชนอับดุลรอมาน
ต้องเรียนว่าเรามีพนักงานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็ก็ต้องเปรียบเสมือนว่าโรงงานเราตั้งในเขตพื้นที่มีนบุรีเนี่ยเป็นเหมือนบ้านที่สองของเรานะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยก็มีความผูกพันกับพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับ ซี พี ในโครงการนะครับอาศัยความเชี่ยวชาญของเราเองนะครับในการเรื่องที่จะนำอาหารมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องชุมชนในเขตมีนบุรีในวันนี้นะครับซึ่งก็เป็นตามดำริของท่านประธานอาวุโสธนินท์ เจียรวนนท์นะครับที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนในการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อนในช่วงนี้นะครับ
โครงการครัวปันอิ่ม ซี พี ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นการผนึกกำลังของเครือ ซี พี CPF ร่วมกับพันธมิตรกว่า หนึ่งร้อย องค์กร ส่งมอบข้าวกล่องอุ่นร้อนพร้อมทานจำนวน สอง ล้านกล่อง ประกอบด้วย หนึ่ง ล้านกล่องแรก ซื้อจากร้านอาหารรายย่อย และอีก หนึ่ง ล้านกล่องจาก CPF ซึ่งเป็นอาหารที่ปรุงใหม่ สุก สะอาด ถูกสุขอนามัย มีเมนูอาหารที่หลากหลายในแต่ละวัน ในขณะที่เครือข่ายจิตอาสา มูลนิธิ และพันธมิตร จะรับอาหารจาก สี่สิบ จุด กระจายไปสู่ชุมชนต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และยังช่วยอุดหนุนธุรกิจร้านอาหารรายย่อย ให้มีรายได้อย่างต่อเนื่อง เราเชื่อมั่นว่าการรวมพลังจากทุกภาคส่วน คนละไม้คนละมือ จะช่วยให้คนไทยและประเทศไทย รอดพ้นจากวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน